รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Success Channel ขอนำเสนอ The Success สนับสนุนโดย Exim Bank ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Success รายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดแนวคิดของผู้บริหาร เพื่อให้เท่าทันกับการปรับตัวของโลกธุรกิจในปัจจุบันทาง Success Channel กับผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ รายการนี้สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank คุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้ธุรกิจ MICE หรือธุรกิจการจัดประชุม ได้รับผลกระทบต่อเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปีที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงวันนี้ องค์กรที่มีบทบาทกับธุรกิจ MICE อย่างมากก็คือ TCEB วันนี้ TCEB สนับสนุนอย่างไรกับภาคธุรกิจ MICE และปรับตัวอย่างไร ไปร่วมพูดคุยกับรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ TCEB คุณศุภวรรณตีระรัตน์ครับ
หน้าที่หลักๆของเราก็คือเรื่องของ สี่ตัวก็คือตัวแรกคือเรื่องของการตลาดในการที่จะดึงงานกับกระตุ้นให้เกิดการจัดงาน MICE ทั่วประเทศที่ไม่กระจุกตัวอยู่แค่ที่กรุงเทพนะคะ ส่วนที่สองก็คือการประชาสัมพันธ์ทำการตลาดให้ทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักเมืองต่างๆ นอกจากกรุงเทพด้วย แล้วก็ประเทศไทยด้วยว่าเรามีความพร้อมในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน กลุ่มงานประชุมงานแสดงสินค้า แล้วก็งานอีเวนต์ ตัวที่สามนี่คือบทบาทในการพัฒนา สถานที่จัดงานให้ได้มาตรฐาน เมืองให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ผู้ประกอบการให้ได้มาตรฐาน ส่วนเรื่องที่สี่คือความยั่งยืนในการจัดงานที่เราเรียกว่า sustainable event นะคะเราก็เอาเรื่องของความยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจของชุมชน ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เรื่องของธุรกิจของเขาเนี่ยเข้ามาดูด้วย พอเกิดโควิดเนี่ยสิ่งที่เราช่วยเพราะว่าจะเห็นได้ว่าทางท่องเที่ยวกับเราเนี่ยโดนผลกระทบอย่างรุนแรงแล้วก็โดยตรงด้วยต่างชาติเดินทางเข้ามาไม่ได้รวมกับการรวมตัวกันจากกิจกรรมไมซ์เนี่ยมันเกิดจากการรวมตัวของของคนหลายๆคนแล้วมาจากหลายสถานที่เนี่ยมันก็เลยเป็นที่เฝ้าระวังเอางี้ละกันเป็นที่ค่อนข้างที่จะ worry ของคณะรัฐบาลนะคะว่าจะเป็นที่แพร่เชื้อหรือเปล่าสิ่งที่เราทำก็คือเราก็เลยทำแนวปฏิบัตินะคะที่เราเรียกว่า เอส โอ พี แนวปฏิบัติในการดูแลสถานที่จัดงาน ในการจัดงานประชุม ในการจัดงาน festival มหกรรมดนตรี หรือมหกรรมการวิ่งต่างๆ แนวทางในการปฏิบัติกลุ่มที่เป็นงานแสดงสินค้านะคะแล้วก็สถานที่จัดงานแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยพอต่างชาติเข้ามาไม่ได้เนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราทำก็เราไม่ได้อยากจะให้ทุกคนติดต่อกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เสนอแพลตฟอร์มที่เรียกว่า virtual meeting space ก็คือการพบปะกันตรงออนไลน์ ซึ่งเเราให้แพลตฟอร์มโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายประมาณร้อยกว่าอีเวนต์เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้เราก็ทำต่อเนื่องเพราะว่า มีทั้งส่วนที่เป็นออนไลน์ conference ออนไลน์ meeting ที่เป็นแบบ virtual ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนหลังๆที่พอผ่อนปรนได้มีการจัดได้ก็จากออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไฮบริดคือมีทั้งจัดงานจริงด้วย แล้วก็ทำออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ก็เราก็เลยมีโครงการที่เรียกว่า Reskill Upskill กลุ่มของโรงแรม กลุ่มของผู้บริหารนะคะ แล้วก็กลุ่มของ Production ที่จะพัฒนาศักยภาพโดยเฉพาะ Upskill เขาให้เข้ามารู้จักเทรนด์ของเทคโนโลยี เทคโนโลยีต่างๆ หรือ Innovation ต่างๆ ตอนนี้รวมทั้งเรื่องของการตลาดดิจิทัลเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับธุรกิจทุกธุรกิจที่จะต้อง change business transition เข้ามา embrace ตัวนี้ให้มากขึ้นค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลักๆ แล้วก็สุดท้ายเลยที่เราทำเพิ่มเติมคือการเอาเงินอัดฉีดทำให้เกิดกระตุ้นเกิดการจัดงาน ก็คือการสนับสนุนให้เกิดการจัดงานขึ้นค่ะ และที่สำคัญที่สุดตอนนี้ค่ะ ในกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆด้วย ถ้าจัดงานโดยเฉพาะกลุ่มการประชุมเกิน สามร้อย คน ถ้าในกรุงเทพก็ต้องให้แต่ละเขตเป็นคนให้การอนุมัติ ถ้าเป็นต่างจังหวัดอย่าง Impact เนี่ยก็คือที่จังหวัดนนท์เนาะก็ผู้ว่าราชการเป็นคนอนุมัติ อยากจะสร้างให้ความมั่นใจว่างานต่างๆที่จัดที่ศูนย์แสดงสินค้าทุกที่ในกรุงเทพเนี่ยต่างได้มาตรฐาน แล้วก็มีการขออนุมัติในการจัดงานค่ะ
คุณศุภวรรณพูดชัดเจนทีเดียวนะครับ ธุรกิจ MICE คือความหวังของเศรษฐกิจประเทศไทยและมีศักยภาพอย่างมาก ตอนนี้กรุงเทพมหานคร แล้วก็เมืองใหญ่ๆ ตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับการจัดประชุมขนาดใหญ่ด้วย กลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆกับรายการ The Success ทาง Success Channel ได้ คุณศุภวรรณจะยังอยู่กับเราตลอดทั้งเดือน ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันนะครับ
The Success.